สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องมิกตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้น้องนนท์เป็นอะไรนะ
ไม่สบายครับผม
ไม่สบาย <laughs> ไม่ได้เป็นโควิดหรอก เพราะว่า
ไม่ใช่ครับ
นนท์นี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ผมกับน้องมิกนี่แหละที่ออกไปข้างนอกมา
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ถ้านนท์เป็นนะ เราต้องเป็นก่อนนนท์นะครับผมใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่
แสดงว่าเป็นไข้หวัดธรรมดานะครับผมวันนี้ก็เลยให้พักอยู่บ้านนะครับ
น่าจะไม่ใช่ไข้หวัดด้วยซ้ำน่าจะแบบ เหมือนกับว่าเล่นกีฬาเหนื่อยอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อเมื่อวานเล่นแบดนะครับผมแล้วก็ตากฝนก็เลยแบบไม่สบายนะครับ
ใช่ ใช่ ไม่สบาย
วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องมิก2คนนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับ ตอนบ่ายเรามากินลาบเหนือกันครับ วันนี้ลาบหมูนะครับมา
ลาบเหนือ
ใช่ลาบแบบทางเหนือนะครับ ไป เรามากินข้าวกินปลาด้วยกันครับ อยากกินลาบครับวันนี้ก็เลยซื้อหมูมา1 กิโลแล้วก็มาลาบเมื่อกี้ แล้วก็แบบคั่วนะครับผมให้มันสุก มาจัดกันเลยครับผมผักมีเป็นถาดครับวันนี้ <laughs>
แต่จะว่าไปนะถ้านนท์เป็นโควิดนี่เรางงเลยนะพี่เกม <laughs>
ไม่เป็นหรอกนอนอยู่แต่บ้าน เราเนี่ยเสี่ยง <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมใครเคยกินบ้าง บ้านผมเนี่ยเรียกผักตดหมูตดหมา
กินได้เหรอ
เนี่ย
มันกินได้เหรอ
ได้กินได้ ภาษากลางเรียกอะไรนะ คุณผู้ชม ผมก็จำไม่ได้นะภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันจะเหม็นๆน่ะเนี่ย คนทางเหนือเขาจะกินกันครับเนี่ย มันจะเหม็น เขาถึงเรียกว่าตดหมูตดหมาไงคนทางเหนือเนี่ยคนปู่ย่าตายายเขาเรียกตดหมูตดหมาเพราะมันเหม็น
ใช่
กินกับลาบ ลองกิน
แต่เขาบอกว่าเครือต้นหมูต้นหมาทุกคน
ใช่
ถ้าเอาพันแขนไว้อะแล้วไปเจอหมามุ้ยอะจะไม่คัน
<laughs> อันนี้ไม่รู้
มันไม่รู้ผมก็ไม่รู้เขาบอกมา
<laughs> เขาหลอกหรือเปล่า <laughs> มันจะเหม็น
น่าจะหลอกครับ
<laughs> ที่ชอบ
แต่มันหวานนะ กลิ่นมันน้ำตาไหลเลยอะ
ผักบ้านๆครับอร่อย
อันนี้จะบอกเก็บมาจากหน้าบ้านนะพี่เกม
ถูกต้อง
โอ้โห
<laughs> รั้วหน้าบ้านอยู่ มันเป็นผักที่ปลอดสารนะกินแบบสบายใจอันนี้ก็เป็นมะเขือที่ปลูกนี่ไงหลังบ้าน ข้างหลังเรา
เอาง่ายครับทุกคนหลังนี่มีแต่ผัก
ใช่ มีแต่ผักปลูกกินเอง อ่ะกินข้าวกินปลากันด้วยกันครับทุกคนมาหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับบ่ายแล้วครับ
ไม่เหนียวจ้ะ เหนียวอ่ะ
ยอดเยอะแยะ
หืม
อันนี้แตงตลาด กระถินนี่ก็ รั้วบ้านเรา
ของบ้านเราทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ยพี่เกม
ไม่ถั่วนี่ของตลาดแตงของตลาด
อันนี้ของบ้าน
ใช่ครับ ยังอยากกินลาบไก่อยู่นะลาบไก่ยังไม่ได้กินนะครับ วันนี้กินลาบหมูก่อน
กินไหมเดี๋ยวผมทำไก่ให้บ้านผมไก่มีเป็นร้อยๆตัวเลย
ไปบ้านด้วย
เหนียว เขากินอย่างนี้ใช่ไหมพี่ รูดออก
อันนี้ของโปรดพี่ ผักน่ะ อะไร
เผ็ด
ลาบเผ็ดว่าไปเลย ใส่น้อยนะ พี่ทำเผื่อนะ ถ้าเผ็ดเผ็ดกว่านี้นะถ้าพี่กินอ่ะ
ทางน่านเผ็ดกว่านี้เยอะเลย
นั่นแหละ
คำเดียวนี่น้ำตาไหลอ่ะ
แสดงว่าไม่เผ็ดจัดได้
ได้ครับผมพอกินได้
ถั่วก็มี ยื้อเอา อันนี้หวานนะเนี่ย
กรอบ ถ้ากินอันแก่จะหนักกว่านี้
มะเขือนี่หวาน
มีหนอนด้วยครับผมออร์แกนิกมาก หวานหวาน
นี่แต่อันนี้สุดยอด
แทบกลืนไม่ลงอ่ะ ต้องให้นนท์ลองชิมอย่างเงี้ย
คนทางเหนือเขากินกันกินกับลาบ นี่เป็นหัวมันอ่ะหัวที่มันแบบ อันนั้นอ่ะ
เป็นเม็ดอ่ะ
เรียกว่าหัวโป้งหัวโป้งหัวเป้งมันอ่ะ
จะได้อันยังไงอ่ะ
เป็นเป้งมันอ่ะหั่นยังเหม็นมาเป็นหน่วยมันอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
เหมือนกับมาเล่นมันอ่ะ
ใช่ คนสมัยก่อนเขากินกัน เห็นตากินครับผมก็เลยกินด้วย ลาบหมูไม่มีเครื่องในครับวันนี้ซื้อหมูบดมา <laughs> แล้วก็มาลาบ เครื่องในไม่มีครับ
แต่ถ้ามีช้อนนี่ ตักได้เต็มปากนะครับพี่
ช้อนก็มี
<laughs> ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเปลือง เดี๋ยวจะอิ่มหมูซะก่อนไม่อิ่มข้าว
ลาบไปกิโล
แต่พี่เกมทำอะไรนี่แต่ละอย่างนี่เผื่อทุกรอบเลยนะทุกคน อุ๊ย มดแดงกัดคอ มาข้าวเหนียววันนี้ก็เหนียวได้ใจเลยจริงๆ
ข้าวขาวเหนียว ก็ไปซื้อข้าวก่ำมาแล้วครับลืม เดินไปตลาดแท้ๆลืม
ลืมซื้อข้าวกล่ำ
เลยกลับมาซื้อข้าวขาวที่บ้านเนี่ย
ต้องซื้อแบบตอนที่เขาต้มเสร็จใหม่ๆอ่ะพี่เกม
นึ่งใหม่ๆเลยนั่นน่ะ
ถึงจะอร่อย
คอยนึ่งร้อนๆเลย
กว่าจะถึงนี่นะ
นี่ยอดใหญ่ๆ โอ้โห ยาวมาก
อื้อหือ
แล้วก็เหม็นมากด้วย กินปุ๊บนี่จะไปพูดกับใครนะ เหม็นเลยนะ
เหม็นปาก
เขานึกว่าปาก
อันนี้ก็ปากเหม็น
นี่เลยนะ กิน ยิ่งกว่าสตออีกอะคุณผู้ชม กินเหม็นอะ แต่อร่อย
เมื่อวานพี่เกมว่าจะจัดตำกุ้งสด สุดท้ายไม่ได้จัด
ไม่ได้ทำ
ฝนตก
<laughs>
เผ็ดนะพี่เกม เผ็ด เผ็ดมะเขือ อ๋อ
ผักเยอะไม่รู้จะกินอะไรเลยครับวันนี้
อ๋อ
แต่ยังไม่ดินอยู่เลยอะ
ผมก็ว่าเคี้ยวอะไรนะกึด
<laughs> นึกว่าล้างดีแล้วนะยังมีดินอยู่เลย <laughs>
ทำไมมันเผ็ดอย่างงี้
เพื่อนคนไหนเคยกินบ้างครับเมนมาบอกผมด้วยนะเนี่ย
พี่เกมนี่ขยันมากนะทุกคนไล่ตอบเม้น ทุกคืนเลย ติดสายทุกคืนเลย
<laughs>
<laughs>
คุณผู้ชมเขาเข้ามาดูเราเขาก็เสียเวลาในการดูเราไงเราก็ต้อง ตอบเขาด้วยนะครับ
ใช่
บางครั้งผมก็ไม่ได้ตอบครับบางครั้งลงวันหนึ่งลง2คลิปเนี่ยก็ตอบไม่ทันบ้างก็มีครับ แต่ก็จะเน้นตอบทุกคลิป ถึงแม้จะตอบไม่ทันวันนี้ก็ไปตอบวัน
วันอื่น
อื่นยังไงก็ตอบนะครับผม
ไล่ตอบทีละคลิปไงทุกคน
ใช่ แต่บางครั้งวันนี้เหนื่อยครับผมอาจจะตอบไม่ทัน ก็ไม่ได้ตอบบ้างนะครับก็ต้องขออภัยกับทุกคนด้วยแต่ก็ เห็นความสำคัญครับคุณผู้ชม เข้ามารับชมผมก็จะตอบทุกคนให้หมดทุกคนแหละครับ <laughs> เผ็ด
ขึ้นขอบตา
ทีแรก จะใส่พริกลาบถุงใหญ่ๆหมดเลยนะ แต่พอดีชิมแล้วมันเผ็ด ก็เลยใส่ครึ่งเดียว
โหนี่ขนาดครึ่งนะพี่เกม
ใช่
โอ้โห หลังจากที่ขึ้นดอยมานี่ปวดขายังไม่หายนะพี่เกม ฝูงบินต่ำมาแล้วครับผม
อร่อย ขออีกหนึ่งคำ
นั่งอยู่ตรงนี้เหม็น
<laughs> ได้ยินนะ
เหม็นอ่ะได้กิน
<laughs>
โอ้ฟันเขียวเลยทุกคน ว้า นี่ผมดูไอ้ ฟันเขียวเลยอะ
ยาก ติดฟันนะจนเหล็ก โอเคครับวันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินข้าวกินปลาด้วยกันวันนี้ก็ลาบหมูนะครับลาบแบบทางเหนือเลยนะครับคุณผู้ชมมันจะหอมนะครับผม
หอมพริกลาบ
น้ำพริกลาบเราไปคั่วกับกระเทียมนะครับผมแล้วก็มา ขยำทำ ลาบอ่ะ มันจะหอมนะครับผมได้กลิ่นกระเทียมนะครับโอเคครับวันนี้ก็อิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องๆด้วยนะฮะแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ